สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูโอ๊ตนะครับ ในวิชาการงานอาชีพนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนออนไลน์กันนะครับ ในวิชาการงานอาชีพของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะครับ ก็คือเรื่องของ ของเล่นนะครับ ของเล่นนะครับ เป็นส่วนหนึ่งในวิชาการงานอาชีพนะครับของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1โรงเรียนเทศบาลวัดสารปูนนะครับ ของเล่นคือของสำหรับเด็กเพื่อใช้เล่นให้สนุกเพลิดเพลินนะครับ ของเล่นคือของสำหรับเด็กเล็ก เพื่อเล่นให้สนุกเพลิดเพลินนะครับ มีดังต่อไปนี้ครับอันนี้ก็คือเนี่ยครับของเล่นที่เราเห็นทั่วไปตามท้องตลาดที่นักเรียนชอบเล่นนะครับ รถจักรไม้นะครับ นักเรียนชอบไถ นักเรียนชายชอบไถชอบเล่นกันนะครับ อันนี้คือของเล่นนะครับ หุ่นยนต์ นักเรียนหลายคนชอบเล่นหุ่นยนต์นะครับ อันนี้ก็เป็นของเล่นนะครับ รถบังคับ นะครับ ผู้ชายเช่นกันรถบังคับ แล้วก็อันนี้เป็นสุดท้ายเป็นของผู้หญิงพวกตุ๊กตา ผู้หญิงทุกคนมักเล่นตุ๊กตากันนะครับนะครับ อันนี้ก็คือของเล่น ของเล่นย้อนกลับไปอีกทีนะครับ ของเล่นหมายถึงของสำหรับเด็กเล่น เพื่อให้สนุกหรือเพลิดเพลินนะครับ นี่คือความหมายของของเล่น ต่อไปเรามาดูใบงานกันนะครับ ต่อไปเรามาดูกันที่ใบงานนะครับ ใบงาน นี่ครับ เราให้ทำใบงานเรามีทั้งหมด3ใบนะครับ ใช้ในสัปดาห์ที่6ถึงสัปดาห์ที่10เลย ก็คือเดือนหนึ่งเลยคุณครูจะให้ใบงานไป1เดือนเลย เราจะนัดมาเจอกัน1เดือนเลยนะครับ ดูใบงานที่1ก่อนนะครับ ให้นักเรียนวาดรูปของเล่น พร้อมระบายสีมาให้สวยงามนะครับ ในใบงานมีแล้วแจกไปแล้วนักเรียนดูนะครับ เขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อยก่อน แล้วดูในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับคำสั่งบอกว่าให้วาดรูปของเล่น พร้อมระบายสีให้สวยงามมา นักเรียนก็วาดรูปของเล่นของนักเรียน1ชิ้นตามจินตนาการของเราได้เลย ระบายสีให้สวยงามเลยนะครับ วาดลงในกรอบสี่เหลี่ยม อย่าให้เลยกรอบสี่เหลี่ยม วาดให้เรียบร้อยในกรอบสี่เหลี่ยมนี้พร้อมกับระบายสีให้สวยงามนะครับ พร้อมกับระบายสีให้สวยงามนี่คือใบงานที่1นะครับ เรื่องของเล่นจบไปนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องต่อไปก็คือเรื่องที่2เรื่อง อุปกรณ์การเกษตรนะครับ อุปกรณ์การเกษตร ของชั้นประถมศึกษาปีที่1โรงเรียนเทศบาลสารปูนโดยคุณครูนนทพจน์เช่นเดิมนะครับ อุปกรณ์การเกษตรอย่างที่1เลยนะครับ นักเรียนเคยเห็นเรียกว่าจอบ ดูตามรูปเลยนะครับ จอบ ใช้สำหรับขุดดินและถางหญ้าทำด้วยเหล็ก หน้าแบนกว้างมีด้ามยาว นะครับ อันนี้คือจอบนะครับ ใช้สำหรับขุดดินและพรวนดิน และถางหญ้า ทำด้วยเหล็กหน้าแบนกว้างมีด้ามยาว ดูไว้นะครับจำไว้นะครับ จอบ อย่างที่สองเสียม ตามรูปไปนะครับเสียมจะสั้นกว่าจอบใช้ในการขุดหลุมเตรียมเพื่อปลูกต้นไม้เหมาะในการขุดหลุมขนาดเล็ก ถ้าเราจะขุดหลุมปลูกต้นไม้ขนาดเล็กเราต้องใช้เสียมเพราะจอบมันจะใหญ่ไปจอบไว้ขุดหลุมขนาดใหญ่ ดูรูปไว้นะครับนี่คือเสียมนะครับ 3ช้อนปลูก นะครับช้อนปลูกใช้สำหรับขุดหลุมปลูกต้นพืชตักย้ายต้นกล้าตักดินและตักปุ๋ย อันนี้ใช้สำหรับขุดหลุมเพื่อปลูกต้นพืชนะครับเอาช้อนจิ้มลงไปในดินแล้วก็เอาช้อนตักต้นกล้ามาใส่ไว้ในหลุมที่เราขุด นะครับอันนี้เล็กกว่าเสียมอีกนะครับหลุมอันนี้ช้อนปลูกจะสำหรับขุดดินหรือย้ายต้นกล้าตักดินตักปุ๋ยนะครับ ตามรูปเลยนะครับ อย่างต่อไปส้อมพรวน ใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืช ไม่ควรใช้พรวนดินแข็งๆเพราะจะทำให้ด้ามส้อมมันหักอันนี้ใช้สำหรับพรวนดินนะครับการพรวนดินก็ต้องพรวนรอบๆโคนต้นไม้อย่าไปพรวนที่โคนต้นไม้เพราะว่าถ้าต้นหักรากหักต้นไม้จะตาย เพราะนั้นให้พรวนดินรอบๆต้นพืชไม่ควรพรวนในดินแข็งๆเพราะว่าถ้าดินแข็งมากเนี่ยส้อมจะหักจะงอใช้ไม่ได้เสียอีกนะครับ สายยางเนี่ยตามรูปไปนะครับสายยางใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ต้นใหญ่ๆที่โตแล้วหรือว่ารดน้ำต้นไม้ที่ต้นค่อนข้างใหญ่เราจะใช้สายยาง นะครับสายยางเปิดน้ำฉีดรดต้นไม้ได้เลยต้นใหญ่ๆต้นไม้ที่โตแล้วใช้สายยางในการรดน้ำนะครับ และอย่างสุดท้ายบัวรดน้ำ บัวรดน้ำใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดเล็กๆต้นเล็กๆต้นกล้าต้นไม้ต้นเล็กๆต้นกล้าถ้าใช้สายยางเนี่ยสายยางจะทำให้ต้นไม้ล้มตายหมดเราต้องใช้บัวรดน้ำเพราะเวลาเรารดน้ำเนี่ยบัวเนี่ยน้ำจะออกเป็นฝอยๆ ทำให้ต้นกล้าแข็งแรงนะครับต้นกล้าได้น้ำด้วยแข็งแรงด้วยไม่ล้มตายด้วยถ้าเกิดเอาสายยางฉีดรับรองได้ตายทุกต้นนะครับจบไปนะครับทีนี้เรามาดูใบงานกันนะครับเรามาดูใบงาน แผ่นที่2นะครับคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนเขียนชื่อเครื่องมือเกษตรลงใต้ภาพที่กำหนดให้นี่ จะมีชื่อเครื่องมือเกษตรมาให้4ชื่อจอบเสียมบัวรดน้ำสายยาง นักเรียนดูว่าอันแรกคืออะไร นักเรียนก็เลือกมาเขียนใส่ลงไปในนี้อัน2คืออะไรอัน3อัน4คืออะไร มีอยู่4ภาพครับนักเรียนก็เลือกคำพวกนี้มาใส่อย่าใส่ซ้ำนะคำหนึ่งใส่ได้ข้อเดียว นะครับอันนี้คือใบงานที่1ก่อนทำใบงานเขียนชื่อให้เรียบร้อยทุกครั้ง แล้วก็ดูแล้วก็ ใส่คำพวกนี้ลงไปใต้รูป นะครับไม่ต้องระบายสีนะครับเป็นภาพขาวดำแล้วไม่ต้องระบายสีอันนี้คือใบงานที่2ต่อไปเป็นใบงานสุดท้ายนะครับให้นักเรียนวาดรูปเครื่องมือเกษตรพร้อมระบายสีมาให้สวยงาม ถ้านักเรียนจำไม่ได้นักเรียนก็ย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับ นักเรียนจำไม่ได้นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปได้เลยคลิปเราเปิดดูได้ตลอดวันตลอดคืนไม่มีวันลบนะครับเราจะเปิดดูได้เรื่อยๆสงสัยคำไหนก็ย้อนกลับไปดูคลิปให้เรียบร้อยนะครับ สงสัยว่าดูให้นักเรียนวาดรูปเครื่องมือเกษตรพร้อมระบายสี นักเรียนก็ดูเมื่อกี้ที่คุณครูสอนไปมีทั้งหมด น่าจะ6อย่าง เอาอย่างเดียว วาดรูปมาให้เรียบร้อย แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม จบการทำใบงานวันนี้นะครับสำหรับใบงานสัปดาห์ที่6ถึง10นี้ก็ให้ประมาณ1เดือนเลย ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำใบงาน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเครียดทำใบงาน ค่อยๆทำไปนะครับ เราส่งกันอีกทีสิ้นเดือนเลยนะครับ สุดท้ายนี้นักเรียนทุกคนอย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ รักษาสุขภาพ แล้วเราจะได้พบกันอีกนะครับ วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า